ถึงเวลาแล้วที่มือของคุณจะเปื้อนเล็กน้อย คุณจะต้องขุดสักหลุมสองหลุมเพื่อขั้นตอนถัดไป แต่ว่าฉันไม่สามารถช่วยคุณได้นะ ได้เวลาที่ฉันต้องงีบแล้วล่ะ ดังนั้นช่วยทำภารกิจ The Digging Holes และ Friends with Death ด้วยล่ะ โชคดีนะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Reaper's Reward Event ในสัปดาห์ที่ 2 นะคะ และเหมือนเดิมค่ะ เมื่อเราทำภารกิจสำเร็จก็จะได้รับของรางวัลดังนี้ค่ะ กางเกงยีนสไตล์โกธิกดั้งเดิมที่ดูเรียบๆและแฝงด้วยความมืด หนังสือการทำสวนเล่มที่ 2 เมื่ออ่านแล้วจะได้รับทักษะการทำสวนค่ะ Starborn Freezer Bonnie ที่ลอยอยู่นอกระบบสุริยะของเรา ซึ่งพลาสติกระยิบระยับไปด้วยความกว้างใหญ่ของกาแล็กซี่อันไกลโพ้น Instant Hygiene เมื่อดื่มเข้าไปจะเพิ่มค่าสุขาอนามัย The Green Lady's Lost Tome เคยคิดว่ามันสูญหายไปในเหตุการณ์ไฟไหม้ที่คฤหาสน์ฟรอนฮาวในปี 1898 ซึ่งมีเนื้อหาเกี่ยวกับความลับในการทำแอมโบรเซีย ที่เขียนโดย Lady Mimsy Alcon Charlotte เอง Instant Fun เมื่อดื่มเข้าไปจะเพิ่มค่าความสนุกค่ะ และนี่ก็เป็นภารกิจที่เราต้องทำให้สำเร็จค่ะ มาค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะ อันดับแรกเราจะซื้อเมล็ดผลไม้สำหรับมือใหม่นะคะ ซื้อมาสัก3ถุงแล้วกันเนาะ ต่อไปเขาก็จะให้เราปลูกต้นแอปเปิลและต้นเชอร์รี่นะ แล้วมาปลูกอะไรตรงนี้เนี่ย เดี๋ยวค่อยย้ายลงกระถางแล้วกัน ปลูกเรียบร้อยแล้วฮะ พอปลูกเสร็จเราก็ต้องใส่ปุ๋ยนะ แต่ว่าทักษะการทำสวนของเรายังไม่เลเวล3เลย ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทำในส่วนของ Friends with Death ก่อน ก็เหมือนเดิมเลยนะ ก็คือการรอรับข่าวสารเกี่ยวกับแอมโบรเซียนั่นเอง มาเร่งการส่งจดหมายกันค่ะ เสียอีก 103 ซิโมเลียนนะ แล้วก็รอแป๊บหนึ่งค่ะ
A few moments later.
จดหมายมาส่งแล้วครับ แล้วก็อ่านเลยละกัน ในสัปดาห์นี้เราทำงานเกี่ยวกับการจัดสวนต่อไป คุณต้องแน่ใจด้วยว่าคุณเริ่มได้รับคะแนนความพึงพอใจแล้ว ซึ่งคุณต้องใช้ในภายหลัง แอมโบรเซียต้องการการจัดการกับพืชที่สร้างสรรค์ ดังนั้นคุณควรตัดกิ่งลิลลี่และสแนปดราก้อนในสัปดาห์นี้ด้วย ลองแวะไปที่แมกโนเลียบลอสซัมพาร์คในเมืองวิโลคลิกเพื่อค้นหาลิลลี่และสแนปดราก้อน ต่อไปเราจะทำการเป็นเพื่อนและพูดคุยกับท่านกลิมนะคะ ท่านกลิมขามาหาหนูหน่อย สวัสดีค่ะท่านกลิม หนูอยากเป็นเพื่อนกับท่านกลิมจังเลยค่ะ ได้สิ อยากเป็นมากกว่านั้นไหมล่ะ
ได้เป็นเพื่อนกับครีมอย่างง่ายดายนะคะ ต่อไปเราจะมาทำอาหารในขณะที่มีเลเวล 4 หรือมากกว่านั้นนะคะ และต่อด้วยติดตั้ง Scarce Seeker Lot Challenge ให้กับพื้นที่ของเรานะคะ ให้เข้าไปที่โหมดสร้าง แล้วติดตั้ง Scarce Seeker ในส่วนของอุปสรรคของที่ดินนะคะ เราจะต้องทำ Aspiration ให้สำเร็จ1อย่าง ซึ่งของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันตามที่ตั้งค่าไว้นะคะ ในส่วนที่เหลือของเราจะเป็นการทำอาหารคุณภาพดีเยี่ยม เหลืออีก2จานค่ะ ทำกับข้าววนไปจ้า
คุณได้รับแต้มกิจกรรมเพียงพอที่จะแลกของรางวัล ไปที่หน้ากิจกรรมเพื่อรับรางวัลกันเถอะ
อุ้ย ได้มา3อย่างแล้วนะทุกคน งั้นก็กดรับเลยละกัน ส่วนในภารกิจถัดไปจะต้องใช้ทักษะการทำสวนนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งอ่านยาวๆจนถึงเลเวล 5 เลยละกันนะ
A few moments later.
เมื่อ level up แล้วตอนนี้เราสามารถตัดกิ่งและใส่ปุ๋ยได้แล้วค่ะ โตไวๆนะเด็กๆ ต่อไปก็ทำการตัดกิ่ง
Grim Reaper เป็นกันเองมากแล้ว จงทำ Aspiration ของคุณต่อไป
ได้แต้มรับรางวัลอีกแล้วนะ กดรับไปเลย และในภารกิจสุดท้ายเราจะต้องตกปลาทั้งหมด3ตัวนะคะ ซึ่งเรายังไม่มีทักษะการตกปลาอาจจะต้องใช้เวลาในการตกปลานานนิดนึงนะ ตัวที่3จะมาได้ยัง เปียกฝนหมดแล้วเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลากินเบ็ดแล้วใช่เปล่า เย้ได้แล้ว
สวนของคุณเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว และทักษะการตกปลาของคุณก็ไม่เลวเหมือนกัน จงดูแลต้นไม้และจับปลาต่อไปล่ะ
ก็จบกันไปแล้วกับ Reaper's Reward Event ของสัปดาห์ที่ 2 นะคะ ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดไป ขอขอบคุณคนดูทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ไว้พบกันใหม่กับกิจกรรมในสัปดาห์ที่ 3 ในคลิปถัดไปนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกัน